เปิดกิจ BLD กล่องแพงสุดอีก 4 ใบ ใครเห็นก็ว่ารวย Best of Legend คุณเป่าไม้ทำไม มาครับ ขอลุ้นหน่อยนะ อ่ะ ปิดแค่นี้พอไป อ่ะจริงๆ เปิดแค่นี้ก็ดูเลยอุ้ย CU โหอุ้ยเสียผมว่าตัวแพงนะ ถึงเป็น CU อะรองเท้าดำอีกแกเฮปปั๊บฮะโอ้ยราคาไปแล้ว 35,000 ล้าน stat 130เห็นราคาไปแล้วว่าเลี้ยงบอลก็ไม่ได้ วิ่งก็งันงันฮะทุกคนหัวมัน ฮะ อองรีเหรอ โอ้โหริโอเฟอร์ดินานด์ขอทีละใบเฮ้ยรอบที่แล้วผมได้ริโอเฟอร์ดินานด์นะ ผมอยากได้โรนัลโดจัดอะอ่ะพี่โด ไปแล้วกู พี่โด โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โด พี่โด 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 BLD พี่โด BLD โอ้โห BDO BDO ก็มีโดอ้วน ตัวแทนได้ไหม เปิดจากด้านบน เฮ้ย โอ้โห128เจอราดเหรอ อีกใบหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราดูก่อนว่าออกปีอะไรแล้วเราค่อย search นักเตะ อ่ะ เปิดไปก่อนเลยอ่ะ ถ้าออกปีอะไรค่อยนึกว่าจะเป็นใคร เฮ้ย BLD หน่อย โอ้โห CU CU โรนลโดเหมือนกัน CU โรนลโดเหมือนกันฮึบปึ๊บปึ๊บเฮ้ย นี่โดแบบเอารูปโดเหลียวมอง โดเหลียวมองฮึบเฮบเฮบโอ้โหทำไมผมรู้สึกหมดไฟวะ เอาจริงๆ <laughs> พอมันได้ง่ายเกินมันก็ เนี่ย130เบคแฮม โอ้ มันก็เพลงนะเว้ย แต่ผมมีตัวหนึ่งขายยังไม่ออกเลยอะโอเค กิจนี้กิจสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้าย กิจนี้จะไม่เอาแล้วนะครับ พอที่เราได้เบคแฮม90,000 ล้าน มันคุ้มเลยนะ แต่อยากได้มากกว่านั้นไง BLD Best of Legend ทำท่านี้ทำท่านี้ กูปิดตาเราเลยทำท่านี้โรนัลโดแน่ๆแล้วผมขายนอกสักเท่าไหร่วะ6-7 หมื่น80,000ปะแล้วผมก็ขายได้ เพราะว่ามันมีไม่กี่ตัวหรอก น่าจะมีสัก2-3ตัว